สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผม กับโครงการ บ้านพูลวิลล่าหลังมอศิลปากรนะครับผม SK Home พูลวิลล่านะครับผมก็หลังจาก ที่หยุดยาวนะครับ กันไป ก็ หลังจากหลังจากหยุดยาวกันไปปีใหม่นะครับผมวันนี้เราก็โครงการของเรานะครับผมก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้างานของเราไปถึงไหนกันแล้วนะครับผม ยังไง วันนี้จะมา ให้ชมวิธีการ สร้างสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ ของเราตอนนี้เริ่มมีการ เทพื้น สระว่ายน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่า ขั้นตอนการสร้างสระว่ายน้ำของเราเป็นแบบไหนอย่างไรกันนะครับผม เชิญมาชมกันครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ช่างเริ่ม เริ่มที่จะเทในส่วนของ อ่าพื้นสระว่ายน้ำนะครับ อ่าตอนนี้ในส่วนของสระว่ายน้ำของเราได้มีการ อ่า วิ่งในส่วนของเหล็ก เหล็กเสริมนะครับผมเหล็กเสริมที่อ่าที่เราใช้จะเป็นเหล็กเสริม อ่า ดี บี สิบสอง นะครับผูกเป็นตะแกรงเหล็กสองชั้นนะครับผม แล้วในส่วนของ อ่า พื้นนะครับเราได้มีการวางระบบท่อ ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของ อ่าของท่อนะครับว่าอ่าท่อที่เรา ได้วางในในส่วนของระบบเนี่ยอ่ามันมีมันมีมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อ่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของอ่าตัว skimmer นะครับผม ซึ่งซึ่งท่อตรงนี้ จะมีการต่อ ในส่วนของตัว skimmer นะครับผมเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว ระบายน้ำนะครับผมแล้วก็กรองในส่วนของ ในส่วนของ พวกเศษหรือว่าเศษขยะหรือว่าสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคือเป็นพวกฝุ่นอะไรนะครับผมคือ skimmer จะเป็นการดูดพวกนี้เนี่ยเข้าไปใน ในในส่วนของตัวกรองนะครับ ตัว ตรงกลางที่เห็นอยู่ท่อสอง สองท่อนะครับที่โผล่ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นท่อท่อดูดเหมือนกัน แต่จะเป็นในส่วนของท่อดูดท่อดูดสำหรับ กรอง ในส่วนของระบายน้ำนะครับผมเพื่อที่จะหมุนเวียน น้ำกลับสู่ห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น จะเป็นบ่อสปานะครับผมก็คือเป็นในส่วนของบ่อสปาแล้วก็เป็นสระเด็กในตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวจ่ายในส่วนของ น้ำน้ำในส่วนของสระสระเด็กนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตว่าในส่วนของ ในส่วนของด้านล่างนะครับจะมีแถบเป็นแถบยางสี สีดำๆนะครับซึ่งในส่วนของแถบยางตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น water stop ทำหน้าที่ในการ ประสาน ในส่วนของเนื้อคอนกรีตก็คือตอนนี้เรามีการเทพื้นพื้นคอนกรีตอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าจะต้องมีในส่วนของ water stop ตรงนี้เพื่อที่ ป้องกันการซึมนะครับของ ของ ของน้ำ ช่วงรอยต่อคอนกรีตเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการเทในส่วนของตัวผนังผนัง ผนังคอนกรีตสระว่ายน้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้จะเป็นตัว ช่วยป้องกันการซึมรอบขอบสระนะครับไม่ให้มีการรั่วซึมนะครับผม ครับก็ หลังจากที่ที่เราเทในส่วนของพื้นเสร็จวันนี้นะครับ ก็จะมีก็จะมีการเข้าแบบในส่วนของตัวผนังนะฮะ ซึ่ง ซึ่งในส่วนของผนังที่ที่เราเข้าแบบนะครับ ก็คือเป็นเป็นแนวแนวแนวเหล็กเสริมนะครับผมแนวนี้ซึ่ง ซึ่งในส่วนของแนวเหล็กเสริมเนี่ยเรา เรา ผูกเหล็กสองชั้นแล้ว กั้นแบบกั้นแบบความหนาอยู่ที่สามสิบเซนนะครับผม และพื้นและพื้นในส่วนของสระว่ายน้ำของเราตอนนี้ ความหนาก็อยู่ที่สามสิบเซนเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของโครงสร้างของเราเนี่ย มีความแข็งแรงมีความแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าเราใช้ strength ในส่วนของ คอนกรีตเนี่ยก็คือสองร้อยแปดสิบ เค ซี และที่สำคัญก็คือว่า มีการผสม กันซึม กันซึมเพื่อที่จะ ป้องกันการซึมผ่านของของน้ำนะครับผม ครับ คร่าวๆนะครับให้ดูว่าในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างสระว่ายน้ำนะครับ มีขั้นตอนแบบไหนอย่างไรนะฮะ ซึ่งหลังจากหลังจากที่ที่เรา เทในส่วนของตัวโครงสร้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของงานปูกระเบื้อง นะฮะแล้วก็จะมี ในส่วนของงานวางระบบไฟแล้วก็ติดตั้งระบบไฟใต้น้ำด้วยนะครับ ในในในการเทก็จะมีการจี้ วาย วาย เพื่อที่จะ สร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างความต่อเนื่องของคอนกรีตแล้วก็เพื่อให้คอนกรีตนะฮะมีการยุบตัว มีการยุบตัว แล้วให้ไม่ให้มีช่องว่างนะครับผมในในเนื้อคอนกรีตนะครับตรงนี้ก็ช่วยช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ห้องเครื่องของเรามีการวางระบบแบบไหนอย่างไรนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมก็จะ เซตตำแหน่งไว้ให้ใกล้กับ สระว่ายน้ำให้มากที่สุดนะครับผมก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รูปแบบ ขึ้นอยู่กับการออกแบบอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในส่วนของทาง เอส เค Home นะครับเราเซตในส่วนของห้องเครื่อง ไว้อยู่ในตำแหน่ง ด้านหลัง ด้านหลังของตัวอาคารแต่ว่าจะติดกับ ตัวสระว่ายน้ำนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ พอหลังจากที่ มีการวางระบบท่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่อมันก็จะ หักแล้วก็หักเข้าไปในส่วนตรงนี้ก็จะคือห้องเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ซึ่งห้องเครื่องนะครับผม ก็จะมีในส่วนของตัวปั๊มปั๊มน้ำแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องกรองน้ำก็คือ จะเซตไว้ในในในห้องนี้นะครับผมแล้วในห้องนี้เนี่ย ก็จะมี งานระบบไฟนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตู้ control ซึ่งซึ่งจำเป็นที่จะต้องทำเป็นห้องก็ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมเพื่อ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไรฮะ คือคือห้องเนี้ยมันมันมันในส่วนที่ control แล้วก็เก็บรักษาในส่วนของตัว ปั๊มน้ำเฉยๆนะครับ ในส่วนของห้องของเราก็ ขนาดจะอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณ คูณเมตรแปดสิบนะครับผมเป็นห้องเล็กๆนะครับผม ก็สามารถที่จะ พูดง่ายๆว่าทำทำห้องเครื่องในส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้ได้แล้วนะครับ นะนี่คือระบบท่อของของของ สระว่ายน้ำซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเราได้มีการ test test ในส่วนของตัว ตัว pressure ของแรงดันของท่อนะครับ ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า ในส่วนของ ท่อที่ที่เราใช้นะครับ จะเป็นท่อที่มีขนาดที่ความหนาค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะก็คือ สิบสามจุดห้า นะครับผมโดยทั่วไปนะฮะแต่จะเป็นท่อที่ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐาน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในการ ในการ ใช้งานในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ จะมีแรงดันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่มีการเทในส่วนของคอนกรีตนะครับ เราจะมีเราได้มีการ test ในส่วนของ pressure แรงดัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางทางลูกค้าก็มั่นใจเลยเลยว่า หลังจากที่เราเทคอนกรีตไปแล้วนะครับ ระบบท่อของเราก็คือได้ผ่านการทดสอบแล้วไม่มีการรั่วซึมนะครับผมตรงนี้เป็นไปตาม มาตรฐานนะครับในการก่อสร้างสระว่ายน้ำทั่วไปนะครับผม ให้ให้ดูบรรยากาศการการทำงานนะครับของของช่างนะครับ คอนกรีตก็จะมีความหนาค่อนข้างมาก เพราะว่าเพราะว่าสระตรงนี้เนี่ยมีเป็นขนาดสระที่ใหญ่นะครับผมก็คือสี่คูณแปดเมตรนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า เป็นสระเด็กแล้วก็หรือว่าเป็นเป็นเป็นบ่อสปาด้วยตรงนี้นะครับ หลังหลังจากวันนี้ ถ้าเราเทในส่วนของพื้นเสร็จนะครับ ก็จะมีการเข้าแบบแล้วก็เทในส่วนของตัวโครงสร้างผนังนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ เพื่อที่จะให้คอนกรีตมีการเซตตัว แล้วก็มีในส่วนของ strength นะครับที่ที่มากขึ้นนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นเราเราถึงจะเริ่มมีการ ในส่วนของปูกระเบื้องปูกระเบื้องสระว่ายน้ำแล้วก็ติดตั้งในส่วนของดวงโคมไฟนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนของโครงการของเรานะครับ ตอนนี้ ก็ยัง สามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมโครงการเราได้ หรือทางลูกค้าท่านใดยังไม่ไม่สะดวกเข้ามาเยี่ยมชม หรือสามารถที่จะสอบถาม ทาง ทางไลน์นะครับผมหรือช่องทาง ทางแชทใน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 ส่วนของ Facebook หรือว่า โทรมาสอบถามได้นะครับ ตรงนี้ โครงการของเราก็ก็ยังเปิดทำการแล้วก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ วันนี้ก็บรรยากาศก็ ยังร่มรื่นดีนะครับผมแดดก็ไม่ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ครับยังไงก็ขอฝากนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตความคืบหน้าให้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับผมความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับผม ยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ยินดี ต้อนรับสำหรับคนที่สนใจหรือว่า ยินดี สำหรับคนที่สนใจแล้วก็เข้ามาดูเยี่ยมชมโครงการเรานะครับผม ครับยังไงวันนี้ต้อง ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างนะครับ ในขั้นตอนต่อไปให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ